ทำไมถึงตัดสินใจเลือกรถคันนี้รู้ไหม เพราะว่ามันเป็นตัวตนของเรา แล้วก็เสียงมันเท่ที่สำคัญ รถคันนี้ มีระบบ Quattro ที่สามารถเข้าโค้งได้อย่างปลอดภัย แม้กระทั่งความเร็วสูงก็ตาม เครื่องยนต์ขับสนุกบอกได้คำเดียวเลยว่า แรง ถ้าใครมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน ชอบความสนุกสนาน ฝากติดตามที่